ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Eight of Cups ความรัก การเริ่มต้นความรัก การเริ่มต้นชีวิตที่สดใสนะคะ ที่มีแต่ความอบอวลนะคะของความรักนะคะ ว้าว The Sun นะคะ บางคนบางท่านได้มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เปิดธุรกิจนะคะ ที่สดใสนะคะ แสงอาทิตย์นะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใส คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณคิดหวังสิ่งใด คุณจะสมปรารถนานะคะ คุณจะทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ค้าขายอยากได้ยอดนะคะ เดือนนี้หนึ่งล้านบาทคุณก็จะได้นะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรได้นะคะ ใครที่มีบุตรนะคะ คุณจะสมหวังนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อนะคะ ความสำเร็จนะคะก็จะมาสู่คุณนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ